สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวส์ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 คาริน ชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของทำเนียบขาวนะครับได้ออกมาตอบโต้กับสื่อมวลชนกรณีที่มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดน นั้นเนี่ยนะครับทำให้สถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจนั้นกำลังย่ำแย่ ซึ่งทางด้าน คารินชองปีแอร์นั้นบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจัดการในเวลานี้คือปัญหาความท้าทายต่างๆของโลกแล้วก็ ปัญหาเศรษฐกิจของสหรัฐอยู่ในวิกฤตนั้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งและมีเพียงสมาชิกเดโมแครตที่โหวตสนับสนุนแพ็กเกจมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจมันช่วยให้เราอยู่ในสถานะทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งขึ้นในการจัดการกับเงินเฟ้อ แล้วก็ ทางด้านคารินชองปีแอร์ยังเน้นย้ำด้วยว่า เวลานี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราพยายามพูดก็คือสิ่งที่ กำลังจะสื่อสารนั้นเศรษฐกิจอยู่ในสถานะที่ดีกว่าที่มันเคยเป็นอยู่ในอดีตนะครับ นอกจากนี้คารินชองปีแอร์ยังตอกย้ำคำกล่าวหาของทำเนียบขาวที่บอกว่าราคาพลังงานพุ่งขึ้นเพราะการกระทำของรัสเซียในยูเครนพร้อมระบุว่าประเทศอื่นๆนั้นก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบเดียวกัน คารินชองปีแอร์บอกว่าฉันต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามันสำคัญมากเพื่อประชาชนจะได้เข้าใจข้อเท็จจริงก็คือว่าปัญหาแบบเดียวนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกในสหภาพยุโรปราคาน้ำมันเบนซินอยู่ที่ 8.15 ดอลลาร์ต่อแกลลอนเพิ่มขึ้น 1.7 ดอลลาร์ในเยอรมนีอยู่ที่ 8.88 ดอลลาร์ต่อแกลลอนเพิ่มขึ้น 2.16 ดอลลาร์ในแคนาดาอยู่ที่ 6.23 ดอลลาร์ต่อแกลลอนเพิ่มขึ้น 1.93 ดอลลาร์ ซึ่งเธอบอกว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยครับ ล้วนแล้วเกิดจากการข้อกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม จอห์นนี่โจอีโจนนักข่าวของ Fox News ซึ่งเป็นนายทหารผ่านศึกของสหรัฐตรวจสอบข้อเท็จจริงคำกล่าวอ้างของคารินชองปีแอร์โดยชี้ว่าราคาเบนซินในสหรัฐเพิ่มขึ้นจากระดับ 2.09 ดอลลาร์เป็น 3.30 ดอลลาร์ตั้งแต่ก่อนเกิดกรณีรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนและตอนที่สงครามเริ่มต้นขึ้นก็ยังไม่ได้เริ่มบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรทางพลังงานแต่อย่างใดส่วนหนึ่งในแผนงานของโจไบเดนในการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อคือให้พื้นที่และก็ความเป็นอิสระแก่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเพราะพวกเขามีเครื่องมือที่มีพลังมากที่สุดชองปีแอร์นั้นก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ในขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้เฟดคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ช่องหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยชี้เหตุต้นตอภาวะเงินเฟ้อที่สูงลิ่วของสหรัฐอเมริกาก็คือการที่ธนาคารกลางของสหรัฐพิมพ์เงินออกมามากถึง 5.9 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาไม่ถึง 2 ปี ความคิดเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับคำพูดของเจเน็ตเลเยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐที่ออกมายอมรับเมื่อเร็วๆนี้ว่าเกิดการคำนวณผิดพลาดทางนโยบายครั้งใหญ่ที่มีการทำ QE ทางเศรษฐกิจสั่งพิมพ์เงินเพิ่มมากถึง 38% หรือกว่า 5.9 ล้านล้านดอลลาร์อัดเข้าระบบเงินตราโลกโดยไม่มีทองคำค้ำประกันมูลค่าเงินแม้แต่ออนเดียวเธอระบุด้วยว่ามันเป็นการคำนวณผิดพลาดที่สุดในรอบ 50 ปีโดยเพียงแค่เวลาไม่ถึง 2 ปีมีเงินส่วนเกินในระบบเงินหมุนเวียนของโลกจนเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นและชาติที่ถือครองดอลลาร์ไว้จำนวนมากและเป็นต้นเหตุของวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกในขณะนี้นี่ครับในส่วนของทางด้านคารินชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนนั้นพยายามที่จะออกมาแก้ต่างให้กับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐแต่ว่าถ้ากลับไปย้อนดูนั้นก็คือเจเน็ตเลเยนรัฐมนตรีการคลังของสหรัฐเคยออกมายอมรับนะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดทางนโยบายในการพิมพ์เงินออกมาโดยที่ไม่มีทองคำนั้นไปค้ำประกันนั่นเองครับ